สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็เจอคุณครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยชั่วโมงที่2ในภาคเช้านะคะ ของวันพุธที่10นะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่10พฤศจิกายน 2564 ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ เนื้อหาของบทเรียนการที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นสาระที่1นะคะ สาระที่1ว่าด้วยเรื่องของการอ่านนะลูกการอ่านในที่นี้นะคะ ก็คือการอ่านวันเดือนปีแบบจันทรคติ หรือการอ่านวันเดือนปีแบบไทยๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีหลักการอ่านการวิเคราะห์อย่างไรบ้าง เราไปดูความหมายกันก่อนเลยนะคะ การอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ แบบจันทรคตินะคะ ก็คือการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับลักษณะของการอ่านออกเสียงของวันของเดือนและของปีแบบไทยๆนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะอ่านออกเสียงลักษณะของการวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับการอ่านวันเดือนปีนั้นได้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้เราก็จะเรียนอยู่3หัวข้อ3ประเภทด้วยกันนะคะลูก ประเภทที่1ก็คือการอ่านวัน ประเภทที่2ก็คือการอ่านเดือน และประเภทที่3ก็คือการอ่านปีนะคะ ปีที่เราจะอ่านกันก็คือเป็นปีนักษัตรนะคะ ถ้าเป็นชื่อปีนักษัตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าลักษณะของปีนักษัตรนะคะ12ปีนะคะ มีชื่ออย่างไรบ้างนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ประเภทที่1นะคะ ก็คือการอ่านวัน วันในรอบสัปดาห์ของเราจะมีทั้งหมด7วันด้วยกันนะคะ โดยปกตินะคะตามวันในรอบสัปดาห์แล้วนะคะ เราก็จะนับวันที่1ก็คือวันจันทร์ใช่ไหมคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะลูก แต่การอ่านวันเดือนปีนะคะ ที่เป็นลักษณะของการอ่านวันนะคะ ในส่วนของวันแบบไทยๆนะคะ จะไม่นับวันที่1คือวันจันทร์นะคะ วันที่1ของเราจะนับเป็นวันอาทิตย์นะคะลูก วันอาทิตย์1วันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัสบดี6วันศุกร์แล้วก็7วันเสาร์นะคะ ซึ่งจะอ่านแตกต่างจากวันที่เป็นวันทั่วๆไปนะคะ โดยปกติวันทั่วๆไปจะเริ่มวันที่1คือวันจันทร์ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเป็นวันเดือนปีแบบไทยนะคะ การอ่านแบบนี้เราจะเริ่มนับวันที่1ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ หนูก็ไล่ไปนะ วันที่1วันอาทิตย์2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัสบดี6วันศุกร์แล้วก็7วันเสาร์นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อแรกก็คือการอ่านวันในรอบสัปดาห์นะคะต่อไปเราไปดูการอ่านเดือนบ้าง เดือนในรอบปีจะมีทั้งหมด12เดือนนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ เดือน12เดือนดังต่อไปนี้ เดือนที่1นะคะ เรียกว่าเดือนอ้าย เดือนที่2เรียกว่าเดือนยี่ เดือนที่3เรียกว่าเดือน3 เดือนที่4เรียกว่าเดือน4 เดือนที่5เรียกว่าเดือน5 เดือนที่6เรียกว่าเดือน6 เดือนที่7เรียกว่าเดือน7 เดือนที่8เรียกว่าเดือน8เดือนที่9เรียกว่าเดือน9เดือนที่10เรียกว่าเดือน10เดือน11เรียกว่าเดือน11เดือน12เรียกว่าเดือน12นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า ลักษณะของการอ่านเดือนนะลูกนะอาจจะเรียกว่าเดือนอ้ายกับเดือนยี่นี้นะคะก็คือเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่1จะเรียกว่าเดือนอ้ายเดือนที่2จะเรียกว่าเดือนยี่ส่วนเดือน3ไล่ไปจนกระทั่งถึงเดือน12นะคะก็ให้อ่านตามปกติแต่เดือนที่1กับเดือนที่2จะเปลี่ยนเป็นเดือนอ้ายกับเดือนยี่นะคะอันนี้ก็คือเดือนในรอบปีนะคะมีทั้งหมด12เดือนก็อ่านตามนี้นะคะถ้าเจอเลข1ในการอ่านวันปีให้หนูเขียนว่าเดือนอ้ายถ้าเจอเลข2ให้เรียกว่าเดือนยี่นะคะส่วนเดือน3จนกระทั่งถึงเดือน12ก็อ่านตามปกตินะคะอันนี้ก็คือการอ่านเดือนในรอบปีนะคะทีนี้เรามาดูการอ่านนะคะในส่วนของปีนักษัตรกันบ้าง ประเภทที่3ก็คือการอ่านปีนักษัตรนะคะปีนักษัตรมีทั้งหมด12ปีซึ่งแต่ละปีนะคะก็จะมีชื่อปีนักษัตรที่แตกต่างกันออกไปนะคะเรามาดูปีที่1เรียกว่าปีชวดปีที่2ปีฉลูปีที่3เรียกว่าปีขานปีที่4เรียกว่าปีเถาะปีที่5เรียกว่าปีมะโรงปีที่6เรียกว่าปีมะเสงปีที่8เรียกว่าปีมะเมียปีที่โทษทีค่ะปีที่7เรียกว่าปีมะเมียปีที่8เรียกว่าปีมะแมปีที่9เรียกว่าปีวอกปีที่10เรียกว่าปีระกาปีที่11เรียกว่าปีจอและปีสุดท้ายนะคะปีที่12เรียกว่าปีกุลค่ะซึ่งแต่ละปีตรงนี้นะคะ12 ปีตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของชื่ออะไรคะชื่อปีนักษัตรที่มีความแตกต่างกันออกไปเดี๋ยวรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะถ้าเราสามารถเปิดเรียนได้เดี๋ยวครูจะชี้แจงรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งว่าในแต่ละปีนะคะว่าปีนักษัตรแต่ละปีนะคะหมายถึงชื่อสัตว์ของอะไรนะคะเช่นปีระกาเป็นชื่อของปีไก่อย่างเงี้ยค่ะปีวอกเป็นชื่อของปีอะไรคะปีลิงปีกุลเป็นชื่อของปีหมูแบบนี้เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันตรงนี้นะเนื่องจากว่าเวลามีจำกัดก็คงจะไม่สามารถอธิบายขยายความได้มากนักนะคะเดี๋ยวเรารอเปิดเทอมได้นะคะเดี๋ยวครูจะย้ำให้อีกทีนึงสำหรับหัวข้อการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันก่อนนะคะในการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนั้นนะคะเราจะมีลักษณะของการใช้เครื่องหมายวรรคตอนร่วมด้วยเครื่องหมายวรรคตอนที่ครูกำลังพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือเครื่องหมายไปยันน้อยเด็กๆดูตามนะลูกก็คือเครื่องหมายไปยันน้อยเครื่องหมายไปยันน้อยจะใช้เขียนกำกับนะคะในส่วนของการเขียนข้างขึ้นและการเขียนข้างแรมเด็กๆสังเกตดูนะลูกถ้าตัวเลขวางไว้ข้างบนของเครื่องหมายไปยันน้อยนะคะแสดงว่ากำหนดค่าเป็นข้างขึ้น ถ้าตัวเลขนะคะวางอยู่ด้านล่างเครื่องหมายไปยันน้อยแบบนี้แสดงว่าเป็นข้างแรมนี่ก็คือหลักข้อสังเกตและข้อแตกต่างของการอ่านข้างขึ้นและข้างแรมทีนี้เราไปดูวิธีการอ่านนะคะการอ่านวันปีเราจะอ่านอะไรก่อนนะคะเราจะอ่านจากซ้ายก่อนนะคะซ้ายก็คือวันนะคะตรงนี้เลข2นะตรงนี้ก็คืออ่านวันเลข2ตรงนี้จะเป็นวัน 2เราจะอ่านเดือนฝั่งขวามือตรงนี้นะคะเราจะอ่านฝั่งเดือนฝั่งขวามือตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะอ่านข้างขึ้นหรือข้างแรมถ้าตัวเลขวางไว้ข้างบนก็จะเป็นลักษณะของข้างขึ้นถ้าตัวเลขวางไว้ข้างล่างก็จะเป็นลักษณะของข้างแรมนะลูกนะ ก็จะเป็นข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็4สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการอ่านปีนักษัตริย์นะคะปีนักษัตริย์ตรงนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าปีนักษัตริย์ตรงนี้นะคะว่าเป็นปีนักษัตริย์อะไร โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตัวอย่างที่1นะคะตรงนี้เราจะไปดูลักษณะของการอ่านข้างขึ้นกันก่อนนะคะก็จะเริ่มจากซ้ายมือก็คือเป็นชื่อวันนะคะวันที่1คือวันอะไรนะลูกวันที่1คือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันที่2คือวันจันทร์ดังนั้นตัวเลขตรงนี้ก็เลยอ่านได้ว่าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะขึ้นอะไรคะตรงนี้ข้างขึ้นข้างแรมยังไม่ต้องอ่านนะคะการอ่านวันอ่านวันก่อนวันจันทร์เลข3ก็คือเดือน3นะคะอันนี้เป็นข้างขึ้นเพราะตัวเลขวางไว้ข้างขึ้นนะคะก็บอกว่าขึ้น8ค่ำแล้วก็ปีจอเอาใหม่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะเราจะอ่านวันก่อนอ่านเดือนข้างขึ้นหรือข้างแรมแล้วก็ตามด้วยปีนักษัตริย์นะคะก็จะอ่านได้ว่าวันจันทร์นะคะตรงนี้นะคะเดือน3ขึ้น8ค่ำอะไรคะปีจอนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่1เป็นลักษณะของข้างขึ้นนะคะต่อไปเราไปดูตัวอย่างของการอ่านข้างแรมกันบ้างนะคะ การอ่านข้างแรมนะตรงนี้เหมือนเดิมนะคะก็คืออ่านวันก่อนนะคะเลข4ก็คือแทนวันพุธนะคะฝั่งขวามือก็คือแทนเดือนนะคะเดือน2เราเรียกว่าเดือนยี่นะคะอ่านข้างขึ้นข้างแรมตรงนี้ตัวเลขวางไว้ข้างล่างแสดงว่าเป็นข้างแรมนะคะแล้วก็ตามด้วยปีนะคะปีเป็นปีกุลนะตรงนี้ก็จะอ่านได้ว่าวันพุธเดือนยี่พอเลข2นะลูกนะก็อ่านว่าเดือนยี่วันพุธเดือนยี่แรม5ค่ำเพราะอะไรคะเลข5วางไว้ข้างล่างก็ต้องเป็นข้างแรมนะคะแรม5ค่ำปีกุลนั่นเองปีกุลก็สุดท้ายเลยนะคะปีนักษัตริย์จะอ่านเป็นสุดท้ายเลยนะคะก็แค่นี้เองนะคะก็สรุปได้ว่าการอ่านวันเดือนปีแบบไทยๆนั้นนะคะเราจะใช้เครื่องหมายไปยันน้อยกำกับถ้าเครื่องหมายไปยันน้อยนะคะ กำกับไว้ตรงไหนให้สังเกตดูที่ตัวเลขด้วยนะคะถ้าตัวเลขวางไว้ข้างบนเครื่องหมายไปยันน้อยแสดงว่าเป็นข้างขึ้นถ้าตัวเลขวางไว้ข้างล่างแบบนี้แสดงว่าเป็นข้างแรมนะคะเราก็สรุปได้ดังต่อไปนี้ล่ะค่ะนักเรียนนะคะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะเรื่องของการอ่านนะคะวันเดือนปีแบบไทยก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะกิจกรรมสำหรับวันนี้เราไปดูกันนะคะคุณครูมีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนได้ทำก็คือให้หนูไปเขียนคำอ่านวันเดือนปีแบบไทยมาทั้งหมด5ข้อไม่ได้เยอะเลยนะคะ5ข้อเท่านั้นเองให้หนูเขียนคำอ่านเหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูแบบนี้ แต่สิ่งสังเกตที่จะต้องพิจารณาก็คือดูว่ามันเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมนะคะถ้ามันมีปีกุลปีวอกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ใส่ตอนท้ายแต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องใส่ปีเข้าไปโอเคไหมคะโอเคนะตรงนี้นะคะตามนี้นะคะมีทั้งหมด5ข้อด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ1นะลูก เลข6 4 2ข้อ2 3 6 1ข้อ3 5 4 7ข้อ4 1 5 8นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ทำนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะ7 3 9นะคะให้นักเรียนทำแล้วก็เขียนคำอ่านนะคะของการอ่านวันเดือนปีแบบไทยๆใครทำเสร็จแล้วนะคะก็อัพงานมาส่งคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องการอ่านวันเดือนปีนะคะคุณครูฝนก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะให้เด็กๆไปทำการบ้านมาส่งคุณครูให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ